สวัสดีครับ พี่น้องผู้ปกครอง ของโรงเรียนวัดถ้ำวราราม แล้วก็โรงเรียนบ้านลูกเดือน ที่ผมรับผิดชอบปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอยู่ นะครับ ก็ ยาม สภาพการแบบนี้ นะครับ การสื่อสารช่องทางนี้แหละนะครับเป็นช่องทางที่ดีที่สุดแล้ว สำหรับที่ เราจะติดต่อกัน สื่อสารกันบ้างนะครับสื่อสารกันบ้าง สำหรับ การพบ ในครั้งนี้นะครับ เป็นครั้งที่เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้แล้ว ก็จะแจ้งสั้นๆนะครับเป็นคลิปสั้นๆก็อยากให้ฟังให้จบ นะครับเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติสำหรับลูกหลานของพวกเราเอง นะครับ วันแรกเลยนะครับ ถ้า พวกเราสังเกตมาสังเกตการมานะครับ จะเห็นว่า สภาพบ้านเราเนี่ย อำเภอพนมบ้านเราเนี่ย ก็ยังยังไม่ใช่จะปลอดภัยทุกพื้นที่เรื่องการแพร่เชื้อของโควิด สิบเก้า นะครับหรือโควิด สิบเก้า หรือเชื้อโคโรนา สองพัน สิบเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยของลูกหลานเราถ้าพื้นที่ยัง ในอำเภอพนมเนี่ยยังไม่เป็นก็ไม่ประกาศเป็นพื้นที่สีเขียว ก็ ผมจะพิจารณาเป็นอาทิตย์ไปนะครับในการเปิดเรียนออนไซต์ หรือเรียนปกติที่โรงเรียน นะครับ เรียนปกติที่โรงเรียน ตรงนี้ก็ขอแจ้งว่า สำหรับ อาทิตย์นี้นะครับอาทิตย์ที่จะถึงนี้ ก็ขอเลื่อนอีกนะครับ แจ้งว่าขอเลื่อนไปอีกสัก สัปดาห์หนึ่งนะครับ ให้มาเป็นเรียน ปกติ ตามที่ครูนัดแนะ นะครับ ในวันจันทร์ที่สิบสามกันยายนนะครับเลื่อนเป็นเปิดเรียนแบบที่โรงเรียนนะครับ เป็นวันจันทร์ที่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ย้ำนะครับ เลื่อนเป็นเปิดวันที่สิบสาม กันยายน หกสี่นะครับพี่น้องครับ ทีนี้ แนวทางปฏิบัติถ้าเลื่อนแล้วเพราะ ลูกหลานเรายังต้องเรียนหนังสือยังต้องหาความรู้ นะครับ ก็ให้มารับ ส่งงาน นะส่งงานตามที่ครูแจ้งครูประจำชั้นแจ้งครูประจำวิชาแจ้ง นะครับ อขอความร่วมมือนะครับเรื่องเรื่องใบงานเรื่องมารับงาน จากผู้ปกครองด้วยนะครับ ถ้าเด็กเล็กๆหรือเด็กโตกันแล้วแต่ช่วยถ่ายเป็นคลิป เวลาทำงานหรืออะไรแล้วแต่ตามที่ตามที่ครูขอร้องอะนะครูประจำวิชาหรือครูประจำชั้นขอร้อง แล้วก็ช่วยดูให้ทำตามใบงานที่ครูสั่งไปด้วย นะครับครูสั่งไปด้วยเพื่อ เพื่อเอามาประกอบเป็นคะแนนนะครับ เพราะอย่างที่เคยแจ้งไปแล้วว่าเราไม่สามารถประเมินผล สอบแบบปกติได้มารวมตัวกันไม่ได้ตามคำสั่งของจังหวัดนะครับทีนี้เราก็ ปรับเปลี่ยนวิธีการไปนะครับวิธีการไป เด็กต้องมีคะแนน โรงเรียนต้อง มีเปิดมีปิดมีเวลาเรียนอะไรก็แล้วแต่นะครับตามตามหลักสูตรตาม ระเบียบของการวัดผลประเมินผลเราก็ทำตามไปตามนั้นทีนี้คะแนนนะครับเราก็สามารถเอาได้จาก งานนะครับงานที่ เด็กทำเพราะฉะนั้นอยากขอร้องให้พี่น้องผู้ปกครองทั้งสองโรงเรียนทั้งบ้านลูกเดือนและวัดถ้ำวรารามเนี่ย ช่วยดูด้วยนะครับช่วยดูด้วย ให้ลูกหลานได้ทำใบงานได้ทำงานได้ส่ง นะครับเพราะนั่นคือคะแนนในการ คะแนนเก็บและเอาไป แทนคะแนนการประเมินผลหรือการสอบ นะครับ ซึ่งครูบางคนเนี่ยในการสอนเนี่ย อาจจะไม่เหมือนกันนะบางคนเนี่ยอาจจะให้ใบงานบางคนอาจจะ ใช้วิธีทำคลิป บางคนอาจจะให้เห็นว่าเด็กบางคนพร้อม อาจจะ แนะแนวแนะนำ เป็นออนไลน์ นะ ก็แล้วแต่ครูบางคนนะครับเห็นว่าเด็กพร้อม นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราดูแลหรือช่วยแนะ งานไม่ได้นะครับหรือไม่เข้าใจจริงๆนะถ้าผู้ปกครองไม่เข้าใจจริงๆเนี่ย นะครับ ให้ประสาน กับครูประจำชั้นครูประจำวิชา นะของแต่ละโรง นะครับ ไม่ว่าบ้านลูกเดือนหรือว่าวัดถ้ำวรารามเนี่ย เพื่อ นะครับ เพื่อมาให้ครูแนะนำ นะมาให้ครูแนะนำที่โรงเรียนเป็นรายบุคคลนะ ดูอย่าอย่านัดแนะกันมาหลายๆคนมันจะมีปัญหาเรื่อง อ การรวมตัวของโควิดอีก นะให้ประสาน มาเป็นรายบุคคลนะครับพาเด็กมาด้วย แล้วก็ ขอร้องว่า อย่าทิ้งผ้าปิดจมูกปิดปากหรือแมสนะครับแล้วก็เว้นระยะห่าง สามารถทำได้เหมือนกันถ้าผู้ปกครองไม่เข้าใจจริงๆหรือเด็กบางคน ครูสอนไปทาง ให้ใบงานไปแล้ว โทรศัพท์ก็แล้วแนะทางไลน์ก็แล้ว ยังไม่เข้าใจจริงๆนะครับถ้ายังไม่เข้าใจจริงก็โอเคนะครับให้ประสานเลยมาที่โรงเรียน นะครับมาที่โรงเรียน แต่ส่วนใหญ่บางครั้งผมดูในกลุ่มไลน์ รายชั้นเรียนเนี่ย ผู้ปกครองบางคนก็มีความสามารถแนะลูกหลานได้แต่ถ้า ไม่เข้าใจก็อย่างที่ผมว่านะครับ ประสานครูประจำชั้นครูประจำวิชา มาขอคำชี้แนะเป็นรายบุคคลนะครับ การสอนออนไลน์ มีหลายคนนะครับถามว่าทำไมโรงเรียนไม่สอนออนไลน์ เห็นโรงเรียนอื่นเขาสอนออนไลน์ นะครับ ในวงกว้างถ้าท่านได้ติดตามข่าวนะ การสอนออนไลน์จะได้ผลจริงๆอ่ะเฉพาะกับเด็กโตนะครับ เด็กเล็กๆไม่เหมาะสมนะครับเด็กเล็กๆเนี่ยไม่เหมาะสมนี่ไม่ใช่ผมพูดเองนะครับ เป็นเป็นเป็นนักวิทยาการผมพูดมาเพราะฉะนั้นเด็กที่เหมาะสมสำหรับเรียนออนไลน์ก็คือชั้นมัธยม แต่มีข้อแม้ว่า สัญญาณโทรศัพท์ ต้องดีสัญญาณเน็ตต้องดีมีอุปกรณ์พร้อมที่บ้าน ที่สำคัญก็คือ ผู้ปกครอง ต้องพร้อมด้วยนะครับ ต้องเปลี่ยนผู้ปกครองเป็นครูที่บ้าน ถ้าผู้ปกครองบอกว่า สอนออนไลน์เลยฉันไม่ว่างหรอก นะฉันต้องมีงานทำถ้าแบบนั้นน่ะไม่ได้นะครับ สอนออนไลน์ไม่ได้ผลนะครับเพราะฉะนั้นการสอนออนไลน์นี่โดยเฉพาะ ถ้าเป็นชั้นเล็กๆที่เขาสอนสอนงานนะชั้นเล็กๆนี่ผู้ปกครองนี่ ไปไหนไม่ได้เลยนะทีนี้มันไม่สอดคล้องกับ ภาระงานของเรานะเราก็มีงานต้องทำงานต้องตัดยางตัดอะไรนะครับต้องทำงาน จะมาคว้าให้ลูกเรียนออนไลน์อยู่ได้ไง แต่ถ้าใบงานนี่เรามาตอนไหนนี่เออแนะได้นะครับตอนที่เราว่าง นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะชี้แจงเรื่องเรื่องนี้ด้วยนะครับเรื่องนี้ด้วย แล้วก็ เรื่องเงินนะครับ เรื่องอาหารกลางวันนะครับเราก็ให้ปกตินะครับ เราก็ให้ ยี่สิบ บาทต่อวันปกตินะครับปกติ ในกรณีว่าเด็กไม่ได้เรียนที่โรงเรียนดังนั้นไม่ไม่ได้ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวเจ้าที่พัสดุเจ้าที่การเงินครูประจำชั้นเนี่ยจะจัดการ ทีนี้เงินสองพัน มาเมื่อไหร่ เงินเยียวยาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาว่านะให้ให้ผู้ปกครองนะนะ รายละสองพันนะนะครับ มาเมื่อไหร่ ตอนนี้เนี่ยนะครับ เขากำลังดำเนินการอยู่ เขาเปลี่ยนวิธีการให้เงินกันอยู่เรื่อยๆ ตามหลักฐานที่โรงเรียนส่งไป นะตามที่โรงเรียนขอจากท่าน นะ ตอนนี้เห็นว่าจะโอนมาให้เข้าบัญชีอุดหนุนอื่นของโรงเรียนให้โรงเรียนจัดการ ไม่ถอนก็โอนเข้าบัญชีผู้ปกครองแต่ตอนนี้ยังไม่มาทีนะครับในบัญชีโรงเรียนยังเงินนี้ยังไม่เข้าที ถ้าเข้าวันไหน ผมจะให้น้องๆที่รับผิดชอบเรื่องการเงินนะครับ ดำเนินการโดยเร็วที่สุดเดี๋ยวจะแจ้งในไลน์กลุ่มให้ทราบนะครับในไลน์กลุ่มชั้นเรียนนะให้ทราบประธานให้ทราบ ถ้ามาวันไหนอาจจะใช้วิธีจ่ายเงินสด หรือว่าโอนเข้าบัญชีเดี๋ยวค่อยบอกถ้าเงินมาแล้วค่อยบอกตอนนี้ยังไม่มาทีนะครับยังไม่มาที ไม่ต้องกังวลนะครับมาวันไหนจัดการอย่างรวดเร็วเลยนะครับเพราะโรงเรียนก็ไม่ได้เอามาใช้ได้เป็นเงินของท่านนะเป็นเงินของผู้ปกครองนะไม่ใช่ของเด็กไอ้นี่เขาให้ผู้ปกครอง นะครับ เพราะฉะนั้นมาวันไหนนี่จัดการทันทีนะครับไม่ต้องกังวล เพราะฉะนั้น ให้ท่านเนี่ยดูใน ไลน์กลุ่ม ของแต่ละกลุ่มชั้นเรียนหรือไลน์โรงเรียนของโรงเรียนบ้านลูกเดือนอยู่อยู่ตลอดนะครับอยู่ตลอดนะครับ ทีนี้ขวากบอกต่อด้วยนะครับขวากบอกต่อผู้ปกครอง ท่านอื่นที่มีลูกอยู่ในโรงเรียนทั้งสองโรงเรียนนี้ ด้วยนะครับขวากบอกต่อบอกต่อเรื่องนี้นะครับเรื่องที่ที่ ผมชี้แจงให้นะครับ ก็ เดี๋ยวถ้าสถานการณ์คลี่คลายลง นะครับ ลูกหลานเราจะได้เรียนปกติกันสักทีนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งแต่ตอนนี้ผมยังไม่วางใจให้ลูกหลานท่านก็เหมือนลูกหลานผมอย่างที่ผมเคยบอกไว้แล้วว่า เด็กที่อยู่ในพนมคือลูกหลานผมเอง นะครับผมไม่อยากให้ลูกหลานผมมาเสี่ยง นะครับแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวก็ไม่เสี่ยง นะครับเราก็แก้ปัญหานะครับแก้ปัญหาเนี่ยเรียนแบบนี้ไปพลางๆนะครับเพราะฉะนั้นมีอะไรก็ประสานกับครูประจำชั้นครูเป็นประจำวิชาโดยตรงเลยนะครับโดยตรงเลยแล้วก็ฝากบอก ผู้ปกครองท่านที่ไม่ได้ดูคลิปนี้ นะครับ ก็เราก็แบ่งปันนะบอกเผื่อด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้ก็ขอให้ ทุกคนเนี่ยปลอดภัยสุขภาพดีกันทุกคนนะครับเอาสวัสดีครับ